ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราทุกคนเคยตั้งคำถาม บางครั้งอาจเป็นเพียงกระซิบแผ่วเบาในใจ การเกิดใหม่มีจริงหรือไม่ และหากมีจริง เราเคยมีชีวิตในอดีตบ้างไหม คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะมันก้องกังวานอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย และถูกบันทึกไว้ในตำนาน ความเชื่อ และศาสนามากมายทั่วโลก บางคนเชื่อว่าการตายคือจุดสิ้นสุดที่สมบูรณ์แบบ บางคนเชื่อว่าจิตวิญญาณจะเดินทางไปสู่สวงสวรรค์ หรือนรกตามผลบุญกรรม แต่สำหรับในทางพุทธศาสนาคำตอบนั้นซับซ้อนและลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น พุทธศาสนาไม่ได้สอนเรื่องวิญญาณที่ถาวร หรือตัวตนที่คงอยู่ตลอดไป แต่สอนเรื่องการไหลเวียนของกระแสจิตที่เดินทางข้ามภพชาติ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจ แนวคิดนี้ตั้งอยู่บนหลักการที่ลึกซึ้งที่สุดข้อหนึ่งของพระพุทธศาสนา นั่นคือหลักไตรลักษณ์ หลักไตรลักษณ์ประกอบด้วยอนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทุกข์ และอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน อนิจจังบอกเราว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายของเรา จิตใจของเรา ความรู้สึกของเรา สิ่งเหล่านี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากเราพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดเลยในจักรวาลนี้ที่คงอยู่ตลอดไป และเพราะทุกสิ่งเป็นอนิจจัง มันจึงนำไปสู่ทุกขัง คือสภาวะแห่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราพยายามยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ แต่หัวใจสำคัญที่สุดในการทำความเข้าใจการเกิดใหม่คือ อนัตตา คือความจริงที่ว่าตัวตนหรืออัตตาที่เราคิดว่าเป็นของเรานั้น ที่จริงแล้วไม่มีอยู่จริง ไม่มีวิญญาณที่คงอยู่เป็นอมตะ ที่จะย้ายจากร่างกายหนึ่งไปสู่อีกร่างกายหนึ่ง หากไม่มีตัวตนแล้ว อะไรคือสิ่งที่เดินทางไปสู่ภพหน้า คำตอบก็คือ ไม่ใช่ตัวตนที่ย้ายไป แต่เป็นกระแสแห่งจิตและพลังงานแห่งกรรมที่ส่งต่อไปยังภพหน้า เพื่ออธิบายเรื่องนี้ให้เห็นภาพ ขอให้เรานึกถึงเปลวไฟจากเทียนเล่มหนึ่ง เมื่อเราใช้เทียนเล่มนี้ไปจุดเทียนอีกเล่มหนึ่ง ถามว่าเปลวไฟจากเทียนเล่มแรกได้ย้ายไปสู่เทียนเล่มที่สองหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ มันไม่ใช่เปลวไฟดวงเดียวกัน แต่เป็นกระบวนการที่เปลวไฟจากเล่มแรกได้สร้างเปลวไฟใหม่ให้เกิดขึ้นในเทียนเล่มที่สอง นี่คือภาพอุปมาที่ใช้เพื่ออธิบายการเกิดใหม่ มันไม่ใช่การย้ายไปของวิญญาณ แต่เป็นการถ่ายทอดพลังงานแห่งกรรมจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง ตามหลักที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ซึ่งหมายถึงการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้น การเกิดใหม่จึงเป็นเพียงกระบวนการที่เป็นเหตุเป็นผลอย่างต่อเนื่อง เหมือนเปลวไฟจากเทียนที่ส่งต่อกันไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีเชื้อเพลิงของอวิชชา ความไม่รู้ และตัณหา ความอยากเป็นตัวขับเคลื่อน และด้วยเหตุนี้เอง การเกิดใหม่ในพุทธศาสนาจึงไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติที่ต้องอาศัยศรัทธาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของกลไกแห่งเหตุและผลที่ทำงานอย่างเป็นระบบและสอดคล้องกัน
กลไกของการเกิดใหม่ในพุทธศาสนา หากเราได้ทำความเข้าใจแล้วว่า การเกิดใหม่ในทางพุทธศาสนาไม่ใช่การเดินทางของตัวตนที่คงที่ คำถามต่อไปที่ตามมาก็คือ แล้วอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการเดินทางครั้งนี้ คำตอบที่แท้จริง และเป็นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ กรรม กรรมไม่ได้แปลว่าเวรกรรม อย่างที่เรามักเข้าใจกัน แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก กรรม แปลว่า การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทุกการกระทำไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ล้วนมีเจตนาอยู่เบื้องหลัง และเจตนานี้เองที่เป็นพลังงานสำคัญในการสร้างผลลัพธ์ ลองนึกภาพว่า กรรมคือเมล็ดพันธุ์ ทุกครั้งที่เราคิด พูด หรือทำอะไรด้วยเจตนาที่ชัดเจน เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในไร่นาแห่งชีวิต เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน แต่จะถูกเก็บสะสมไว้ในกระแสจิตของเรา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ก็จะงอกออกมาเป็นวิบาก ซึ่งหมายถึงผลของการกระทำ วิบากนี้เองที่จะกำหนดว่าชีวิตใหม่ของเราจะอยู่ในภพภูมิใด จะมีความสุขหรือความทุกข์อย่างไร เพื่ออธิบายกลไกนี้ให้ชัดเจน พุทธศาสนาได้แบ่งภพภูมิหรือโลกที่เราจะไปเกิดออกเป็น สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ภพภูมิเหล่านี้ไม่ได้เป็นสถานที่ที่ตายตัว แต่เป็นสภาวะทางจิตที่เหมาะสมกับผลของกรรมที่เราได้สร้างไว้ หากเราสร้างกรรมดี มีจิตใจที่เต็มไปด้วยเมตตา กรุณา เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดี ก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในสุคติภูมิ เช่น ภพของมนุษย์ หรือภพของเทวดาที่มีความสุขความสบาย ในทางกลับกัน หากเราสร้างกรรมชั่ว มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมชั่วนั้น ก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในทุกขติภูมิ เช่น ภพของสัตว์นรก เปรต หรือสัตว์เดรัจฉาน ที่ต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบาก และในขณะที่เราเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิเหล่านี้ เราก็จะสะสมกรรมใหม่ไปเรื่อยๆ กรรมเก่าส่งผลให้เราเกิดในภพใหม่ และในภพใหม่ เราก็สร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีก วงจรนี้หมุนเวียนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีอวิชชาและตัณหาเป็นตัวขับเคลื่อน ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในกระบวนการนี้คือ จิตตปฏิสนธิ ช่วงเวลานี้คือจุดเชื่อมระหว่างภพเก่าและภพใหม่ เมื่อลมหายใจสุดท้ายกำลังจะสิ้นสุดลง จิตดวงสุดท้ายที่เรียกว่า จุติจิต ก็จะดับลง และในขณะเดียวกัน ด้วยพลังงานแห่งกรรมที่สะสมมา ก็จะเกิดปฏิสนธิจิต หรือจิตดวงแรกในภพใหม่ขึ้นมาทันที นี่ไม่ใช่การย้ายไป แต่เป็นการเกิดใหม่อย่างต่อเนื่อง ดังนั้น การเกิดใหม่จึงเป็นนกลไกที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงและเป็นธรรมที่สุด เพราะทุกชีวิตล้วนเป็นผลผลิตจากการกระทำของตนเอง เราคือผู้สร้างชะตากรรมของตัวเราเอง ด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เราหว่านลงไปในทุกขณะจิต และนี่คือความลึกลับของกลไกการเกิดใหม่ ที่พุทธศาสนาได้ไขความลับนี้ไว้ให้เราได้เรียนรู้ เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราด้วยมือของเราเอง
การระลึกชาติในพุทธศาสนา หากการเกิดใหม่เป็นนกลไกที่ขับเคลื่อนด้วยกรรม แล้วความทรงจำของชีวิตในอดีตล่ะ จะสามารถเข้าถึงได้หรือไม่ คำตอบในทางพุทธศาสนาคือ ได้ แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีการแบบที่เราจดจำเรื่องราวในปัจจุบัน การระลึกชาติ หรือปุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นหนึ่งในวิชชาสาม ซึ่งเป็นความรู้แจ้งอันเป็นอัศจรรย์ที่พระพุทธองค์ และพระอรหันต์บางองค์ทรงมี ญาณนี้ไม่ใช่ความสามารถที่เกิดจากการพยายามนึกคิดด้วยสมอง แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อจิตได้รับการฝึกฝนจนถึงขั้นสูงสุด ลองจินตนาการว่าจิตของเราเปรียบเสมือนผืนน้ำ ในชีวิตประจำวัน ผืนน้ำนี้เต็มไปด้วยคลื่นลม และความขุ่นมัวจากอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกต่างๆ ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นก้นบึงของน้ำได้ แต่เมื่อเราฝึกฝนสมาธิอย่างต่อเนื่อง ผืนน้ำนี้ก็จะค่อยๆสงบลง คลื่นลมสงบ ความขุ่นมัวจางหายไป จนกระทั่งผืนน้ำนั้นใสสะอาดและนิ่งสนิท ในสภาวะเช่นนี้เอง จิตก็จะสามารถมองเห็นอดีตของตัวเองได้อย่างชัดเจน ย้อนกลับไปได้ไกลจนถึงภพชาติที่ผ่านมา ญาณนี้ไม่ได้เป็นเพียงการนึกได้แบบปกติ แต่เป็นการรับรู้ถึงกระแสแห่งจิตที่ต่อเนื่องกันมา ผู้ที่เข้าถึงญาณนี้ไม่ได้เพียงแค่เห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต แต่ยังสามารถเห็นรายละเอียดของการกระทำ เจตนา และผลของกรรมที่ส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แต่การระลึกชาติไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดของพุทธศาสนา มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ทำให้เราเห็นความจริงของไตรลักษณ์และกรรมอย่างประจักษ์แจ้ง เมื่อเราได้เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเองด้วยตา เราก็จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการเกิดเป็นทุกข์ และจะเกิดแรงบันดาลใจอันแรงกล้าที่จะพ้นไปจากวงจรนี้
ดังนั้นการระลึกชาติจึงไม่ใช่การระลึกเพื่อความอยากรู้ แต่เป็นการระลึกเพื่อการปล่อยวาง มันคือการมองเห็นเส้นทางการเดินทางอันยาวนานของจิต เพื่อที่จะได้พบกับหนทางแห่งการสิ้นสุดการเดินทางที่แท้จริง ซึ่งก็คือนิพพานในที่สุด การระลึกชาติจึงเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่าทุกการกระทำของเราในวันนี้ล้วนมีผลต่อการเดินทางของจิตในอนาคต
เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวอันลึกซึ้งของการเกิดใหม่ เราได้ทำความเข้าใจกลไกของกรรม และเราได้สัมผัสถึงความเป็นไปได้ของการระลึกชาติ แต่สาระสำคัญที่สุดที่พระพุทธศาสนาต้องการจะสื่อนั้น ไม่ได้อยู่ที่การทำให้เราหลงไหลในเรื่องราวเหล่านี้ แต่อยู่ที่การนำความรู้นี้มาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันของเรา แก่นแท้ของพุทธศาสนาไม่ใช่การพูดถึงอดีตหรืออนาคตที่ไกลโพ้น แต่คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ การเข้าใจเรื่องการเกิดใหม่และการระลึกชาติ มีไว้เพื่อยืนยันให้เราเห็นถึงกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างเที่ยงตรง และเพื่อให้เราตระหนักถึงความทุกข์ที่เกิดจากการเวียนว่ายตายเกิดอันไม่รู้จบสิ้น การที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ ไม่ใช่ด้วยการหลับตาภาวนาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีที่สุด แต่ด้วยการลงมือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทุกความคิด ทุกคำพูด ทุกการกระทำที่เราสร้างขึ้นในวินาทีนี้ คือเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เรากำลังหว่านลงไป และผลของมันจะตามมาในไม่ช้าก็เร็ว ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือในชาติหน้า
การที่เราได้รู้ว่าทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตน และไม่มีใครสามารถหนีจากผลการกระทำของตนเองได้ จะทำให้เราเกิดหิริโอตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เราจะเลือกที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ และมีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตาและกรุณามากขึ้น จุดมุ่งหมายสูงสุดของพุทธศาสนาไม่ใช่การไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่สวยงาม แต่คือการพ้นไปจากภพภูมิทั้งปวง นั่นคือการเข้าถึงพระนิพพาน การเดินทางนี้เริ่มต้นจากการเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลาย เริ่มต้นจากการสร้างกรรมดีในทุกขณะจิต และลงท้ายด้วยการดับกิเลสทั้งปวงในใจ ดังนั้น เรื่องราวของการเกิดใหม่และการระลึกชาติ จึงเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นเพียงกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เราเห็นภาพการเดินทางของจิต เมื่อเราได้เห็นภาพนี้อย่างชัดเจนแล้ว เราจะเลือกที่จะเดินทางต่อไปแบบเดิม หรือเราจะเลือกที่จะยุติการเดินทางนี้ลงที่จุดหมายปลายทางอันสงบเย็น ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราในปัจจุบันขณะนี้แล้ว ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ